ยืนยันแล้ว Nothing Phone ทู จะใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทางคาวไพผู้ก่อตั้งแบรนด์ Nothing ได้ยืนยันกับสื่อว่าสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปอย่าง Nothing Phone ทู จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Series แน่นอนครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการยืนยันชื่อรุ่นมาแล้วครับ ว่าเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง โดยข้อมูลนี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าวที่คาดไม่ถึงอย่าง LinkedIn ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียสำหรับหางาน โดยอเล็กคาคาสันหนึ่งในผู้บริหารของ Qualcomm ได้โพสต์ภาพคู่กับพาวไพในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสาม แสดงความยินดีกับการเปิดตัว Nothing Phone ทู และเผยหลุดชื่อชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ออกมาครับ หลังจากนั้นไม่นาน โพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกแก้ไขครับ แต่มันไม่ทันแล้วนะครับ Nothing Phone วัน ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับ Upper Mid Range ซึ่งการที่ขยับขึ้นไปใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง หมายความว่า <coughs> หมายความว่า Nothing Phone ทู จะเปลี่ยน หมายความว่า Nothing Phone ทู จะเปลี่ยนคลาสเป็นสมาร์ทโฟนระดับ High End และอาจมีราคาสูงขึ้นครับ ส่วนสเปคอื่นของ Nothing <coughs> ส่วนสเปคอื่นของ Nothing Phone ทู ยังไม่มีข้อมูลมากนักนะครับ แต่มีรายงานว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีรหัสโมเดลว่า เอ ศูนย์ หก ห้า มาพร้อมแรม สิบสอง กิก มาพร้อมระบบ Visual RAM ความจุภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดยยังคงมีหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนเดิมครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ